วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่หลายคนเคยสงสัย อะไรคือสิ่งที่สร้างคุณค่าที่แท้จริงของผู้ชาย ใช่รูปลักษณ์ภายนอก ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินหรือไม่ สิ่งเหล่านี้อาจดึงดูดสายตาได้ชั่วคราว แต่การจะสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนทำให้ผู้อื่นเคารพและชื่นชมอย่างแท้จริงนั้น ต้องอาศัยคุณสมบัติที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในปรัชญาของสโตอิก คุณค่าไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกฝนภายใน ผู้ชายที่มีคุณค่าไม่ใช่คนที่แสวงหาการยอมรับ และไม่ใช่คนที่จะหวั่นไหวไปกับอารมณ์ หรือความคาดหวังของผู้อื่น แต่เขาจะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงตามหลักการของตนเอง โดยไม่ขึ้นอยู่กับการประเมินหรือความสนใจของใคร โดยเฉพาะจากผู้หญิง ความแน่วแน่ ความสงบ และความมั่นใจจากภายในนั้น ได้สร้างเสน่ห์อันทรงพลังที่ทำให้ผู้ที่อยู่ตรงข้ามรู้สึกหลงใหลและนับถืออยู่เสมอ วันนี้เราจะนำทุกท่านไปรู้จักกับ สิบ คุณสมบัติหลักตามแนวคิดสโตอิกที่ผู้ชายทุกคนควรฝึกฝน หากต้องการเป็นคนที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง คุณสมบัติเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณดึงดูดความชื่นชม แต่ยังช่วยสร้างชีวิตที่มีความหมาย น่าเคารพ และน่าภาคภูมิใจ หนึ่ง เขาไม่ปรารถนาความสนใจจากเธอ ผู้ชายที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง คือคนที่เข้าใจดีว่า พลังของเขาไม่ได้มาจากความยอมรับหรือความสนใจของผู้อื่น โดยเฉพาะผู้หญิง เขามีชีวิตที่เป็นอิสระทางอารมณ์ รู้วิธีสร้างคุณค่าให้ตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยันหรือชื่นชม ในโลกที่หลายคนแสวงหาการยอมรับจากภายนอก เพื่อเติมเต็มช่องว่างภายใน ผู้ชายคนนี้กลับยืนหยัดอย่างมั่นคงจากภายใน ไม่ให้การขาดความรักหรือความชื่นชมจากผู้อื่น มาส่งผลกระทบต่อคุณค่าของตนเอง นี่คือคุณสมบัติที่ปรัชญาสโตอิกให้ความสำคัญอย่างยิ่ง คือความสามารถในการควบคุมตนเอง และไม่ถูกครอบงำด้วยความปรารถนาหรืออารมณ์ชั่ววูบ ลองจินตนาการถึงผู้ชายสองคน คนหนึ่งพยายามเรียกร้องความสนใจอยู่เสมอ ส่งข้อความไม่หยุดหย่อน และพยายามอย่างเต็มที่เพียงเพื่อให้ได้รับการพยักหน้ายอมรับ ในขณะที่อีกคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างสงบ มุ่งเน้นไปที่เส้นทางของตัวเอง และจะพูดคุยสื่อสารก็ต่อเมื่อรู้สึกว่ามีความหมายจริง ๆ คนที่สองจะได้รับความเคารพ ไม่ใช่เพราะเขาเล่นเกมเมินเฉย แต่เพราะเขามีคุณค่าที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ผ่านการยอมรับของผู้อื่น ปรัชญาสโตอิกสอนว่า เมื่อคนเราบรรลุถึงสภาวะแห่งความสงบสุขจากภายใน เขาจะแผ่รังสีแห่งความมั่นใจและความแน่นอนออกมา การเป็นอิสระทางอารมณ์ไม่ใช่ทัศนคติที่เย็นชา แต่คือการตระหนักรู้อย่างชัดเจนว่า ความสุขของตนไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น ผู้ชายที่มีคุณค่าจะไม่แสวงหาความสนใจจากผู้หญิงเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า แต่เขาพร้อมที่จะแบ่งปันคุณค่าของตน เมื่อรู้สึกว่าสิ่งนั้นมีความหมาย และได้รับความเคารพจากทั้งสองฝ่าย วุฒิภาวะทางอารมณ์นี้เป็นเสน่ห์ที่ทนพลัง เมื่อผู้หญิงเห็นความมั่นคง และความสามารถในการควบคุมตนเองในตัวเขา เธอก็จะรู้สึกดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะความมั่นคงภายในของเขาไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความสงบสุข แต่ยังเป็นที่พึ่งทางใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวนนี้ สอง เขาสนับสนุนเธออย่างจริงใจ ผู้ชายที่มีคุณค่าสูงไม่ได้พยายามสร้างความประทับใจด้วยคำชมที่สวยหรู หรือท่าทีที่โออาเขาไม่ยกยออย่างว่างเปล่า แต่เมื่อเขากล่าวคำให้กำลังใจ เขาจะพูดออกมาจากใจจริง จากความเคารพอย่างแท้จริง สำหรับเขาแล้ว การสนับสนุนผู้อื่นไม่ใช่แค่การกระทำทางสังคม แต่คือการยอมรับในคุณสมบัติอันดีงามที่คนคนนั้นมี ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเมตตา ความบากบั่น หรือสติปัญญา นี่เป็นหนึ่งในคุณค่าหลักของปรัชญาสโตอิก ที่ซึ่งคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์อยู่ที่คุณธรรมและคุณลักษณะภายใน ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือความสำเร็จระยะสั้น ลองนึกภาพตาม เมื่อเขาชื่นชมผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจะไม่พูดแค่คำที่ซ้ำซากอย่าง คุณสวยมาก แต่จะเป็นคำชมที่ลึกซึ้งกว่านั้น เช่น วิธีที่คุณจัดการกับสถานการณ์นั้นช่างสุขุมและชาญฉลาดจริง ๆ หรือผมนับถือในความทุ่มเทและใส่ใจในงานของคุณมาก คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความใส่ใจอย่างแท้จริง แต่ยังแสดงให้เห็นว่าเขามองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวตนของอีกฝ่าย ผู้ชายที่จริงใจรู้ดีว่าการชื่นชมใครสักคนไม่ได้ทำเพื่อเอาใจพวกเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีที่จะให้เกียรติคุณสมบัติภายในอันล้ำค่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ปรัชญาสโตอิกให้ความสำคัญเสมอ นี่เป็นวิธีที่เขาสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความเคารพและความเห็นอกเห็นใจ สร้างรากฐานที่มั่นคง ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างได้รับการส่งเสริมให้พัฒนาตนเอง เมื่อได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ ผู้หญิงไม่เพียงแต่รู้สึกว่าตนเองมีค่า แต่ยังรู้สึกว่าเธอได้รับการมองเห็นอย่างแท้จริงและครบถ้วน ความสัมพันธ์ที่เติบโตจากความจริงใจนี้ จะไปได้ไกลกว่าความรู้สึกหวั่นไหวในตอนแรก เพราะมันถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเคารพ และการยอมรับในคุณค่าที่แท้จริงจากทั้งสองฝ่าย ผู้ชายคนนั้นไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนร่วมทาง แต่ยังเป็นผู้ให้กำลังใจ และผลักดันให้ผู้หญิงได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง นี่คือวิธีที่เขาสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและลึกซึ้ง ซึ่งยากที่จะจืดจางไปตามกาลเวลา สาม เขาแผ่รังสีแห่งความมั่นใจและความมั่นคง ผู้ชายที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ไม่ได้แสวงหาความมั่นใจจากสายตาของผู้อื่น แต่ความมั่นใจของเขามาจากภายใน นี่ไม่ใช่ความทะนงตนหรือความเย่อหยิ่ง แต่คือการยอมรับในตัวเองอย่างลึกซึ้ง รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองอย่างชัดเจน และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทั้งสองอย่าง ผู้ชายคนนี้เข้าใจว่า คุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นคิด แต่อยู่ในวิถีที่เขาดำเนินชีวิตตามหลักการและคุณค่าของตนเอง ปรัชญาสโตอิกสอนว่า ชีวิตจะเต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน แต่ผู้ชายที่มั่นคงอย่างแท้จริงจะไม่หวั่นไหวง่ายๆ เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้อง เขาไม่จำเป็นต้องสร้างความประทับใจหรือแสวงหาความสนใจ เขาเพียงแค่ปรากฏตัว ปรากฏตัวด้วยความสงบและความมั่นใจจากภายใน เขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ และไม่จำเป็นต้องโอ้อวดสิ่งนั้น นี่คือความมั่นใจที่ลึกซึ้ง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะสามารถไปถึงได้ ความมั่นใจนั้นไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่เป็นสภาวะที่เงียบสงบอยู่ภายใน เป็นความเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองที่ยากจะถูกสั่นคลอน ความสงบนิ่งนี้เองที่ทำให้เขามีเสน่ห์ เพราะในโลกที่วุ่นวาย ความแน่วแน่ของเขามอบความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ผู้หญิงมักจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่ไม่แสวงหาการรับรองจากผู้อื่น เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าเขามีพลังจากภายในและความสามารถในการควบคุมอารมณ์ที่เหนือกว่า ผู้ชายที่มีความมั่นใจจะไม่ยอมให้ความผันผวนภายนอกมาสั่นคลอนตัวเอง แม้จะเผชิญกับความล้มเหลวหรือความท้าทาย เขาก็จะไม่ปล่อยให้มันมานิยามตัวตนของเขา แต่จะมองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง สิ่งนี้สะท้อนถึงจิตวิญญาณของสโตอิกอย่างชัดเจน ที่ซึ่งความสงบและการควบคุมตนเองกลายเป็นรากฐานของชีวิตที่แข็งแกร่งและมีความหมาย โดยความมั่นใจที่แผ่ออกมาจากภายใน เขาไม่จำเป็นต้องทำตัวให้แตกต่าง หรือพยายามปกปิดจุดอ่อนของตน ความซื่อสัตย์และการควบคุมตนเองนั่นเองที่ทำให้เขาน่าดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะผู้หญิงมองเห็นในตัวเขาไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่คือความลึกซึ้งของผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีคุณค่า ในสายตาของปรัชญาสโตอิก เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากความหรูหราหรือคำพูด แต่มาจากความอดทนและความจริงใจในทุกการกระทำและวิถีชีวิต สี่. เขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนคนเท่าเทียม ไม่ใช่เหมือนราชินี ผู้ชายที่มีคุณค่าสูงเข้าใจดีว่า ความเคารพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยกย่องใครสักคนไว้บนหิ้ง หรือมองว่าเธอเป็นดั่งราชินี เขามองผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเป็นเพื่อนร่วมทาง เป็นคนที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่คนที่ต้องคอยปกป้อง แต่เป็นคนที่จะสามารถแบ่งปันและเผชิญหน้ากับชีวิตร่วมกันได้ สำหรับเขาแล้ว ความสัมพันธ์จะยั่งยืนและมีความหมายมากขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายถูกมองว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าและมีพลังในแบบของตัวเอง ในปรัชญาสโตอิก มนุษย์ทุกคนมีความสามารถในการพัฒนาคุณธรรมและสติปัญญา โดยไม่คำนึงถึงเพศหรือสถานะ ผู้ชายที่ยึดมั่นในอุดมคติของสโตอิก จะไม่มองผู้หญิงเป็นบุคคลที่บอบบาง ที่ต้องการการปกป้องหรือคำเยินยอที่ไร้เหตุผล เขาเข้าใจว่าความเคารพที่แท้จริงอยู่ที่การประเมินความสามารถและสติปัญญาของผู้อื่นอย่างถูกต้อง มองผู้หญิงข้างกายเป็นคนหนึ่งที่สามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายร่วมกันได้ มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง และมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายในความสัมพันธ์ ผู้ชายหลายคนมักคิดว่า ต้องเอาใจผู้หญิงด้วยการชมเชย ตามใจ และแสดงความห่วงใยอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ผู้ชายที่มีคุณค่าสูงรู้ดีว่า ผู้หญิงไม่ต้องการสิ่งนั้นเพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ตรงกันข้าม เธอต้องการที่จะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่เป็นอิสระ มีความสามารถในการควบคุมตนเอง เข้มแข็ง และมีวิจารณญาณ ผู้ชายสโตอิกเข้าใจอย่างชัดเจนว่า การปฏิบัติต่อผู้หญิงเหมือนคนเท่าเทียมกัน ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเคารพ แต่ยังแสดงให้เห็นว่าเขามั่นใจในตัวเอง ไม่กลัวที่จะสูญเสียคุณค่า เมื่อต้องยืนอยู่เคียงข้างผู้หญิงที่แข็งแกร่ง เขาเชื่อว่าเมื่อปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม ทั้งผู้จะเติบโตไปด้วยกัน และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น เพราะนั่นคือรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเชื่อมต่อที่ยาวนาน การปฏิบัติเช่นนี้ยังช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการสนับสนุนให้ใช้ชีวิตตามที่เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องแสแสร้งหรือซ่อนเร้นพลังภายใน ความสัมพันธ์จึงเติบโตไม่ใช่เพราะฝ่ายหนึ่งต้องการการปกป้อง แต่เพราะทั้งสองฝ่ายต่างเคารพและให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการก้าวผ่านความยากลำบาก และเติบโตไปพร้อมกัน ความเท่าเทียมนี้เองที่ทำให้ผู้ชายคนนี้น่าชื่นชมในสายตาของผู้หญิง เพราะเขาไม่ได้พยายามที่จะควบคุม แต่ต้องการที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางเดียวกันกับเธอ ห้า เขาตั้งใจฟังเธออย่างลึกซึ้ง ในยุคที่ทุกคนต่างวุ่นวายกับงาน อุปกรณ์ เทคโนโลยี และความกังวลส่วนตัว ทักษะการฟังอย่างแท้จริงได้กลายเป็นสิ่งล้ำค่าและหายาก สำหรับผู้ชายที่มีคุณค่าแล้ว การฟังไม่ใช่แค่การนั่งเงียบๆ เพื่อรอให้ถึงตาตัวเองพูด แต่คือการใส่ใจ คือการปรากฏตัวอย่างเต็มที่ เพื่อทำความเข้าใจในอารมณ์ ความคิด และเรื่องราวของอีกฝ่าย เขาฟังไม่ใช่เพื่อโต้แย้งหรือตัดสิน แต่เพื่อเข้าใจคนตรงหน้าให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ปรัชญาสโตอิกเน้นย้ำว่า สติปัญญาและความเห็นอกเห็นใจไม่ได้มาจากการพูดมาก แต่มาจากการสังเกตและรับฟัง ผู้ชายสโตอิกเข้าใจว่า การฟังคือวิธีแสดงความเคารพ และเป็นหนทางสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย เมื่อเขาฟังผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไม่เพียงแต่ฟังทุกคำพูดของเธอ แต่ยังใส่ใจถึงอารมณ์ความกังวล หรือความสุขที่เธอกำลังสื่อสารออกมา เขาอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ ไม่วอกแวกไปกับโทรศัพท์ หรือความคิดส่วนตัว นี่ไม่ใช่การฟังเพื่อเอาใจ แต่เป็นการฟังด้วยความเคารพอย่างแท้จริง เพราะเขาเข้าใจว่าทุกคนมีเรื่องราวที่ควรค่าแก่การรับฟัง เขาอาจจะถามคำถามที่ลึกซึ้ง เพื่อแสดงความสนใจอย่างจริงใจ และความปรารถนาที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับชีวิต มุมมองและประสบการณ์ของเธอ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างการเชื่อมต่อที่แข็งแกร่ง แต่ยังช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองได้รับการให้ความสำคัญ และเข้าใจอย่างแท้จริง ในปรัชญาสโตอิก การฟังยังเป็นหนทางในการพัฒนาตนเอง เพราะทุกการสนทนาคือโอกาสในการเรียนรู้ ผู้ชายที่มีคุณค่ารู้ดีว่า เขาไม่ได้ถูกเสมอไป และทุกคนที่เขาพบเจอ ต่างก็มีประสบการณ์และมุมมองที่เขาสามารถเรียนรู้ได้ ผ่านการฟัง เขาไม่เพียงแต่ช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกมีค่า แต่ยังเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวเองอีกด้วย ท้ายที่สุด การฟังอย่างลึกซึ้งยังแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สโตอิกให้ความสำคัญ เขาไม่พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือควบคุมการสนทนา แต่พร้อมที่จะรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ความสงบและความเข้าใจของเขาสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ที่ซึ่งผู้หญิงรู้สึกเป็นอิสระที่จะแสดงความเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน การรับฟังนี้เองที่สร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริง ช่วยให้ทั้งสองเติบโตและพัฒนาไปด้วยกัน และเป็นรากฐานสำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน หก เขามีชีวิตอยู่ด้วยความหลงไหลและเป้าหมาย ผู้ชายที่มีคุณค่าไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงเพื่อไล่ตามความสุขชั่วคราว หรือเป้าหมายที่ฉาบฉวยภายนอก ชีวิตของเขาถูกนำทางด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ และความหลงไหลอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้สร้างความลึกซึ้งและความหมายให้กับทุกสิ่งที่เขาทำ เขาไม่มัวเมากับการไล่ตามชื่อเสียงหรือวัตถุ แต่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตนเอง การสำรวจโลก และการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง ความปรารถนานี้ทำให้เขาน่าดึงดูด เพราะเขาแผ่พลังงานบวกที่ปลุกเร้าแรงบันดาลใจจากภายใน ปรัชญาสโตอิกเน้นย้ำว่า ชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่ทุกการกระทำสอดคล้องกับคุณค่าอันสูงส่งของตนเอง ผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่คนที่ดำรงอยู่ แต่เป็นคนที่เลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยความทุ่มเทและความรับผิดชอบ เขาธุดงค์คว้าทุกโอกาสในการฝึกฝน ท้าทาย และขยายขอบเขตความเข้าใจของตนเอง ความหลงใหลนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กิจกรรมภายนอก แต่ยังรวมถึงการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง การพัฒนาตนเองให้สมบูรณ์ และการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวัน สิ่งนี้สร้างเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติ เพราะในชีวิตของเขาไม่มีความธรรมดาหรือความเฉื่อยชา สำหรับเขาแล้ว ความสัมพันธ์ก็ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของจิตวิญญาณแห่งความหลงใหลและเป้าหมายเดียวกัน เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน หรือการสนทนาที่ไร้แก่นสาร แต่ต้องการสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งและมีคุณค่า ที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างผลักดันซึ่งกันและกันให้เติบโตและก้าวหน้า นี่คือคนประเภทที่พยายามอย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์ แสวงหาความผูกพันที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราว หรือความสบายผิวเผิน นอกจากนี้ความมีชีวิตชีวาและความหลงใหลของเขายังสร้างพลังงานบวก ที่ดึงดูดให้ผู้อื่นเข้ามาร่วมเดินทางไปกับเขา ผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขา ไม่เพียงแต่มองเห็นเพื่อนคู่ชีวิต แต่ยังมองเห็นคนที่จะสามารถร่วมเผชิญกับความท้าทาย และไล่ตามความฝันและความปรารถนาไปด้วยกัน เขาไม่ใช่แค่ที่พึ่ง แต่ยังเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเธอในการสำรวจและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ความกระตือรือร้นของเขาเปรียบเสมือนคำเชิญชวน ให้เธอกล้าที่จะก้าวออกจากเขตปลอดภัย เพื่อที่จะพัฒนาและสร้างชีวิตที่คุ้มค่าด้วยกัน ปรัชญาสโตอิกยังแนะนำว่า การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุล รู้จักยอมรับขีดจำกัดของตนเอง แต่ยังคงชูดลคว้าสิ่งที่ชีวิตมอบให้ ผู้ชายคนนี้รู้ดีว่า ไม่ใช่ทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุม แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ขัดขวางเขาจากการได้สัมผัส เพลิดเพลิน และค้นหาคุณค่าที่แท้จริง ความหลงใหลและเป้าหมายของเขาสร้างเสน่ห์ ไม่ใช่เพียงเพราะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับชีวิต สำหรับเขาแล้ว ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่ง และการมีอยู่ของเขากลายเป็นแรงผลักดันให้ผู้หญิงข้างกาย ร่วมกันสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายและการเติบโต เจ็ด เขาซื่อสัตย์และชัดเจนในเจตนาของตน ในโลกที่หลายคนใช้เล่ห์เหลี่ยมและความคลุมเครือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ภายนอก ผู้ชายที่มีคุณค่าเลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความซื่อสัตย์และความโปร่งใส เขาเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเล่นเกมซ่อนหา หรือทำให้คนอื่นต้องคาดเดา แต่มาจากการใช้ชีวิตที่ซื่อตรงต่อคุณค่าของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์สำหรับเขาแล้ว ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่ยังเป็นความรับผิดชอบและความเคารพต่ออีกฝ่าย ปรัชญาสโตอิกถือว่า ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของศีลธรรมและความกล้าหาญจากภายใน ผู้ชายสโตอิกจะไม่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความกำกวมหรือความลังเล เขาจะพูดอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาให้คุณค่า และขอบเขตที่เขาจำเป็นต้องรักษาไว้ สิ่งนี้สร้างความไว้วางใจที่แข็งแกร่งในความสัมพันธ์ เพราะผู้หญิงจะรู้ว่าเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเจตนาของเขา ทุกคำพูดและการกระทำของเขาล้วนมาจากความจริงใจ และนั่นทำให้เขากลายเป็นคนที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ เขาไม่ใช้คำชมจอมปลอม หรือคำสัญญาที่ว่างเปล่าเพื่อสร้างความประทับใจ ตรงกันข้าม เขาจะตรงไปตรงมากับความรู้สึกและความคาดหวังของตนเอง สิ่งนี้แสดงถึงความเคารพ ไม่เพียงแต่ต่อตนเอง แต่ยังต่อผู้หญิงที่เขาสนใจด้วย ความซื่อสัตย์นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อแสดงความเก่งกล้า แต่เป็นวิธีสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ ที่ซึ่งไม่มีที่ว่างสำหรับความสงสัยหรือความคลุมเครือ ความซื่อสัตย์ของเขาไม่ใช่ความหยาบคายหรือขาดความละเอียดอ่อน แต่การผสมผสานระหว่างความจริงใจ ไวริภาพ ผู้ชายสโตอิกเข้าใจว่าในทุกความสัมพันธ์ ความชัดเจนเป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างความไว้วางใจ และหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็น เขาไม่สัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ และเมื่อมีปัญหาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าแทนที่จะหลีกเลี่ยง ความกล้าหาญนี้เองที่เป็นข้อพิสูจน์ถึงคุณธรรมของสโตอิก ที่ซึ่งความตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของชีวิตที่มีคุณค่า ผู้หญิงที่ได้อยู่เคียงข้างผู้ชายเช่นนี้ จะรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยและความไว้วางใจ เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้น เขาจะปฏิบัติต่อเธออย่างยุติธรรมและจริงใจเสมอ สิ่งนี้สร้างสภาพแวดล้อมที่ทั้งสองสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องซ่อนเร้นหรือระแวง ความสัมพันธ์จึงเติบโตขึ้นบนพื้นฐานของความเข้าใจซึ่งกันและกัน ที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกได้รับความเคารพและสบายใจ ท้ายที่สุด ความซื่อสัตย์ของเขาไม่ได้เป็นเพียงกลยุทธ์ในความรัก แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่มีศีลธรรมตามแนวทางของปรัชญาสโตอิก เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงต่อตนเอง ไม่ถูกครอบงำด้วยความต้องการชั่วครั้งชั่วคราว หรือการคำนวณเล็กๆ น้อยๆ สิ่งนี้เองที่ทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งที่มั่นคง ไม่ใช่แค่เพื่อนคู่ชีวิต แต่ยังเป็นคนที่ควรค่าแก่การเคารพและเรียนรู้ ในโลกสมัยใหม่ ความซื่อสัตย์และความโปร่งใสของเขาเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก และนั่นคือสิ่งที่สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะสามารถมีได้ แปด เขารู้วิธีใช้อารมณ์ขันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ แม้ว่าปรัชญาสโตอิกอาจดูจริงจัง และเต็มไปด้วยระเบียบวินัย แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางนี้ ไม่ได้มองว่าชีวิตจะต้องเคร่งครัดจนเกินไป จนไม่มีที่ว่างสำหรับความสุขและเสียงหัวเราะ ผู้ชายสโตอิกที่มีคุณค่าสูง รู้วิธีใช้อารมณ์ขันเพื่อสร้างความผ่อนคลายและความสมดุลในชีวิตและความสัมพันธ์ สำหรับเขาแล้ว อารมณ์ขันไม่ใช่เครื่องมือในการเรียกร้องความสนใจ หรือหลีกเลี่ยงปัญหาร้ายแรง แต่เป็นวิธีสร้างความผูกพัน สร้างช่วงเวลาที่อบอุ่นและสบายใจ ผู้ชายคนนี้เข้าใจดีว่า เมื่อใช้อย่างถูกวิธี อารมณ์ขันสามารถช่วยลดความตึงเครียด แก้ไขความเข้าใจผิด และนำมาซึ่งความสุขได้ เมื่อเขาได้แบ่งปันเสียงหัวเราะกับผู้หญิงข้างกาย เขาไม่เพียงแต่มอบความสุข แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ทางใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น อารมณ์ขันของเขาไม่ใช่ประเภทที่ทำร้ายจิตใจหรือขาดความเคารพ แต่เป็นความเบาสบายและติ่งเต้ ที่มาจากความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะล้อเล่น และเมื่อไหร่ควรจะตั้งใจฟังอย่างจริงจัง ซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยและเป็นมิตรสำหรับความสัมพันธ์ ในปรัชญาสโตอิก ความสามารถที่จะไม่ยึดติดกับชีวิตจนเกินไป เป็นการแสดงออกของคนที่เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ และไม่ถูกลากเข้าไปในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ผู้ชายคนนี้รู้วิธีทำให้ชีวิตเบาสบายขึ้น ทำให้คนข้างกายรู้สึกผ่อนคลายและสงบใจ เสียงหัวเราะของเขาคือความมั่นใจ คือการยอมรับในข้อบกพร่องและความท้าทายของชีวิต สิ่งนี้ทำให้เขาดูเป็นกันเอง น่ารัก และมอบความรู้สึกปลอดภัยให้กับผู้หญิงข้างกาย เก้า เขานำทางด้วยความมั่นใจและรอบคอบ ผู้ชายที่มีคุณค่าสูงไม่ลังเลที่จะรับบทบาทผู้นำในความสัมพันธ์ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้อำนาจหรือข่มอีกฝ่าย เขานำทางด้วยความมั่นใจและจิตวิญญาณแห่งความรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองเป็นอันดับแรก สำหรับเขาแล้ว การเป็นผู้นำไม่ใช่การควบคุม แต่คือการชี้แนะและเติบโตไปด้วยกัน เขาพร้อมที่จะตัดสินใจเมื่อจำเป็น แต่ก็ยังเคารพและรับฟังความคิดเห็นของผู้หญิงข้างกายเสมอ ในปรัชญาสโตอิก ความเป็นผู้นำที่แท้จริงมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ความหยิ่งยโสหรือความต้องการที่จะแสดงออก ผู้ชายสโตอิกจะกระทำอย่างมีเป้าหมายเสมอ ไม่ปล่อยให้อัตตาของตัวเองมาบดบังคุณค่าร่วมกันของความสัมพันธ์ เขารู้วิธีรับฟัง ใส่ใจในความรู้สึกและความต้องการของผู้หญิง เพื่อที่จะตัดสินใจได้อย่างสมเหตุสมผลและก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเธอ เขาสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงในความสัมพันธ์ เพราะผู้หญิงจะรู้สึกได้เสมอว่า ไม่ว่าจะเจอความยากลำบากเพียงใด เขาก็จะยังคงสงบ มั่นคง และนำพาความสัมพันธ์ให้ผ่านพ้นไปได้ ความเป็นผู้นำของเขาไม่ใช่เพื่อการควบคุม แต่เพื่อสนับสนุนและให้กำลังใจ ช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและเติบโตขึ้น เขายังไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือการยอมรับความท้าทายใหม่ๆ เพราะเขาเข้าใจว่าการพัฒนาของทั้งสองคนเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สิบ เขารักษาความเป็นอิสระและความสงบ ผู้ชายที่มีคุณค่าจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของตนหมุนรอบความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว เขารักและให้คุณค่ากับความผูกพัน แต่ก็ไม่สูญเสียความเป็นตัวเองหรือรู้สึกพึ่งพิง เขารักษาความเป็นอิสระและความสงบนิ่ง เข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากการครอบครองใครสักคน แต่มาจากความพอใจในตนเองและความสมดุลจากภายใน สำหรับเขาแล้วความรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ปรัชญาสโตอิกสอนว่า พลังที่แท้จริงของผู้ชายมาจากความสามารถในการควบคุมตนเอง และการไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ผู้ชายสโตอิกเข้าใจว่า แม้จะผูกพันกับผู้หญิงที่เขารัก คุณค่าและความสงบสุขของเขาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเธอ เขาใช้ชีวิตอย่างสงบ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายหรือระยะห่างในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ปล่อยให้ความผันผวนภายนอกมาส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขา สิ่งนี้ช่วยให้เขากลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และมอบความมั่นคงให้กับผู้หญิงข้างกาย ความเป็นอิสระนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาขาดความรัก ตรงกันข้าม เขารู้วิธีที่จะรักอย่างอิสระ โดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อเรียกร้อง เขาเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนที่เขารัก และในขณะเดียวกันก็สร้างโอกาสให้ทั้งสองได้พัฒนาตนเอง ความสัมพันธ์จึงแข็งแกร่งขึ้น ไม่ถูกผูกมัดด้วยการพึ่งพิง หรือความกลัวที่จะสูญเสีย ความสงบและการควบคุมตนเองนี้เองที่ทำให้เขามีเสน่ห์ ผู้หญิงรู้ดีว่า ไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หรือมีความท้าทายใด ๆ เขาก็จะยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง เขาสร้างความรู้สึกสงบสุขและบรรยากาศที่ปลอดภัย เพื่อให้ทั้งสองสามารถสำรวจและพัฒนาตนเองได้อย่างอิสระ ด้วยความเป็นอิสระและความสงบนิ่งนี้เอง ผู้ชายสโตอิกไม่เพียงแต่รักษาคุณค่าของตนเองไว้ได้ แต่ยังทำให้ความรักสมบูรณ์ น่าเชื่อถือและยั่งยืน การเดินทางสู่การเป็นผู้ชายที่มีคุณค่า ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้สำเร็จในชั่วข้ามคืน มันเป็นกระบวนการที่ยาวนานของการฝึกฝน บ่มเพาะตนเอง และที่สำคัญกว่านั้น คือการเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงคุณค่าภายในของตน คุณสมบัติต่างๆ ที่เราได้แบ่งปันไป ตั้งแต่ความมั่นใจ ความซื่อสัตย์ไปจนถึงความเมตตากรุณา และความสามารถในการนำ ไม่เพียงแต่สร้างเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติ แต่ยังสร้างชีวิตที่มีความหมาย ลึกซึ้ง และยั่งยืน ปรัชญาสโตอิกสอนว่า คุณค่าที่แท้จริงของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราภายนอก แต่อยู่ที่ความสามารถในการควบคุมตนเอง การยืนหยัดอย่างมั่นคงต่อทุกความท้าทาย และการรักษาคุณธรรมไว้เสมอ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่เส้นทางของการฝึกฝนตนเองนี้ คุณไม่เพียงแต่ยกระดับตัวเอง แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพและความเข้าใจ ที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างรู้สึกได้รับการสนับสนุนให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง จงจำไว้ว่า การเป็นผู้ชายที่มีคุณค่าไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจให้ใคร แต่เพื่อใช้ชีวิตที่ควรค่าแก่การเคารพและสร้างคุณค่าที่แท้จริง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และต้องการที่จะสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับปรัชญาสโตอิก กรุณากดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใด ๆ จากเรา เราจะร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งการค้นพบ การฝึกฝนตนเอง และการพัฒนาคุณค่าชีวิตที่ลึกซึ้งต่อไป ทุกย่างก้าวบนเส้นทางแห่งการฝึกฝนตนเอง ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องหมายของการเติบโต แต่ยังเป็นก้าวที่เข้าใกล้ชีวิตที่มีความสุข และมีความหมายมากยิ่งขึ้น